การหาพื้นที่ปริมาตรและเรขาคณิตนะครับ จริงๆมีสูตรเยอะมากๆเลยนะ อย่างแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่าความยาว ความยาว ความยาวคืออะไร ความยาวจะเป็นลักษณะ 1 มิติครับ อย่างเช่น ลักษณะเส้นตรงแบบนี้เขาเรียกความยาว อาจจะเป็นถนนเป็นอะไรก็แล้วแต่นะ เป็น 1 มิติอ่ะ มีแค่เส้นเดียวอย่างเงี้ย อย่างที่2เนี่ยเขาจะเรียกว่า พื้นที่นะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะของพื้นที่เนี่ยมันจะเป็น2มิติแล้ว ก็คือจะมีทั้งกว้างและยาว จะมีทั้งกว้างและยาวอย่างเงี้ยนะเขาเรียกพื้นที่อาจจะมีกว้างยาว อย่างที่3เนี่ยเขาเรียกว่า ปริมาตรนะครับ ปริมาตรเนี่ยมันจะมี3มิติเลย มันจะมีทั้งกว้าง ทั้งยาว แล้วก็ทั้งสูงนะครับ กว้างยาวสูงเนี่ยเขาเรียกปริมาตรนะ เพราะฉะนั้น หน่วยของมันเนี่ยความยาวเนี่ยสมมุติถ้าเกิดเราเทียบเป็นเมตรนะ ถ้าเกิดเราเทียบเป็นเมตร หน่วยของความยาวก็คือหน่วยเมตร หน่วยของพื้นที่ก็คือเขาเรียกตารางเมตรนะ หรือเมตรกำลังสอง หน่วยของปริมาตรเนี่ยเขาเรียกลูกบาศก์เมตร หรือเมตรยกกำลังสามนะ น้องต้องเข้าใจก่อนนะ มีทั้งหมด3แบบ ความยาวพื้นที่ปริมาตร ก็คือพื้นที่เนี่ย พื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยอันนี้ต้องรู้นะ1/2คูณสูงคูณฐานนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยด้านคูณด้าน สี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างคูณยาว คางหมูอาจจะท่องไปก็ได้นะ คางหมูเนี่ยท่องเผื่อๆ เปียกปูน ด้านขนานเนี่ยฐานคูณสูงนะครับ เอาแค่นี้ก็พอ พื้นที่วงกลม ความยาวเส้นรอบวง ปริมาตร ตัวที่มันเป็นปริมาตรเนี่ย มันจะมีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย3แบบนะ อย่างแรกเขาเรียกว่าเป็นปริซึมเนาะเขาเรียกกันอะปริซึม ลักษณะของปริซึมเนี่ยมันจะมี dimension แบบนี้ อาจจะเป็น พื้นที่หน้าตัดเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้ เป็นแท่งนะประมาณนี้ พื้นที่หน้าตัดเป็นสี่เหลี่ยม หรือ ถ้าพื้นที่หน้าตัดเป็นสี่เหลี่ยมตัวเนี้ย จริงๆมันอาจจะเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้นะ หรือเป็นสามเหลี่ยมก็ได้แบบเนี้ย เป็นรูปเหลี่ยมอ่ะ ก็คือพื้นที่หน้าตัดตัวเนี้ยอาจจะไม่ใช่ สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม อาจจะเป็นหกเหลี่ยมก็ได้นะก็คือ ตรงนี้เขาเรียกพื้นที่หน้าตัดเนาะ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปริซึม สูตรของมันก็จะกลายเป็น พื้นที่ฐาน คูณสูง พื้นที่ฐานก็คือเนี่ยพื้นที่ที่พี่แรงเงาเนี่ย ถ้าเป็นสามเหลี่ยมก็เป็นพื้นที่สามเหลี่ยม ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมก็เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยม ก็อยู่ที่ว่าเป็นสี่เหลี่ยมอะไรด้วยนะ อาจจะเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมอะไรก็ว่าไป คางหมูอะไรเงี้ย หรืออาจจะเป็นหกเหลี่ยมอะไรก็ว่าไป คูณยาว พื้นที่ฐานคูณสูง นี่ก็คือสูงคือตัวนี้ h นะ height นะครับ แต่จะมีอย่างหนึ่งที่เขาไม่เรียกปริซึมอ่ะ ก็คือพื้นที่ฐานเป็นวงกลมอ่ะ เขาจะไม่เรียกปริซึม ถ้าพื้นที่ฐานเป็นวงกลมเมื่อไหร่นะ เขาจะเรียกตัวนี้ว่าทรงกระบอก แต่สูตรใช้สูตรเดียวกันเลยนะ พื้นที่ฐานคูณสูง ก็คือหาพื้นที่ของวงกลมตัวนี้แล้วมาคูณกับไฮ ตัวนี้ก็จะเป็นปริมาตรของทรงกระบอกนะครับ เพราะฉะนั้น dimension ก็คือให้จำเอาไว้ว่ามันก็จะมีลักษณะถ้าปริซึมจะมีลักษณะแบบนี้นะ มันก็จะมีอีกแบบหนึ่งนะ มันจะมีอีกแบบหนึ่งก็คือลักษณะ คล้ายๆปริซึมเลย แต่มัน เรียวอะอย่างเช่นตัวเนี้ย สี่เหลี่ยมอย่างเงี้ย มันก็จะเนี่ยยอดขึ้นไปอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าพีระมิด พีระมิดก็มีพื้นที่ ตัวเนี้ยพื้นที่ฐานนะต่างกันออกไป อาจจะเป็น พีระมิดสามเหลี่ยมก็มีนะ ก็คือพื้นที่ฐานเป็นสามเหลี่ยม หรือเป็นพื้นที่ฐานเป็นหกเหลี่ยมก็มีเป็นที่เป็นพีระมิดอ่ะ ปริมาตรของพีระมิดก็คือ1/3คูณพื้นที่ฐานคูณสูง คล้ายๆกับปริมาตรของปริซึมเลยนะ เพิ่ม1/3เข้ามาคูณ นะครับ แต่มันจะมีอยู่อันเดียวที่เขาไม่เรียกว่าพีระมิดอ่ะ ก็คือพื้นที่ฐานเป็นวงกลมอ่ะ แบบนี้เขาไม่เรียกพีระมิด เขาเรียกว่า กรวย นะครับ ทรงกรวยเขาเรียกกันอ่ะ ทรงกรวยนะครับ พื้นที่ฐานเป็นวงกลม แต่สูตรก็คือใช้สูตรเดียวกันเลยนะเนี่ยสูตรเดียวกับพีระมิดเลย ก็คือหาพื้นที่ฐานของวงกลมนะ เนี่ย1/3คูณพื้นที่ฐานแล้วก็คูณสูง แต่ว่าสูงในที่นี้มันจะเป็นสูงที่ลากจากจุดยอดนะครับ ลงมาตั้งฉากแบบนี้นะ คือสูงของพีระมิดอ่ะมันจะมีสูงตรงสูงเอียงอะไรอย่างเงี้ยก็คืออย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสูงตรง สูงที่ลากขึ้นมานะ แล้วก็มาตั้งฉากแบบนี้ครับ ตั้งฉากกระฐานนะเขาเรียกสูงตรง ปริมาตรทรงกระบอกเลยนะ พาย r กำลัง2 h เนี่ยนะครับ พื้นที่วงกลมเนาะ พาย r กำลัง2ใช่ไหม สูตรพื้นที่วงกลม พาย r กำลัง2แล้วคูณกับ h ตัวนี้นะครับ พื้นที่ฐานคูณสูงเห็นไหมปริมาตรปริซึมเนี่ยพื้นที่ฐานคูณสูง นะครับ ปริมาตรกรวย1/3พื้นที่ฐานคูณสูง ลูกเต๋าผืนผ้าอะไรเงี้ยก็มันก็ประยุกต์ไปนะครับ ประยุกต์ไปพีทาโกรัสนู่นนี่นั่นเนาะ20นี่ก็จำไปนะ พี่เคยเห็นข้อสอบบางปีมันออกเลยนะ มุมภายในของรูปหลายเหลี่ยมอะนะครับ สูตรใช้สูตรเนี้ย180 n ลบ2เนี่ยจำง่ายๆนะไม่ได้จำยากเลยจำไปด้วย